สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีธนูและลัคนาธนู สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นใจการช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้สองต่อครับ ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมถึงปลายเดือนนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมเป็นวันสุดท้ายครับ แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้สองต่อ เหลือเวลาอีกแค่สองวันนะครับ ก็รีบกันเลยเนาะ เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นเดือนที่แปดของปี อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ อี พี แรกเราพยากรณ์ไปแล้วนะ อ่า จะเขียนตรงหัวข้อด้านหน้าสุดเลยเขียนว่า อี พี หนึ่ง เนาะ ก็ไปเลือกหาราศีธนูได้นะครับ ซึ่งเราจำเป็นต้องดูใน อี พี แรกเพราะมันเป็นดาวย้ายถูกป่ะครับ ดาวย้ายเนี่ยสำคัญต่อการดูดวงของเรา เพราะว่ามันเป็นลักษณะของการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆในแต่ละเดือนว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้าง เป็นเรื่องราวใหม่ๆนะครับ ส่วน อี พี ที่สองนี้เป็นการอัปเดต สถานะ ห้า เรื่องสำคัญที่ทุกคนต้องรู้เพราะว่ามันครอบคลุมชะตาชีวิตของเราอยู่นะครับ และเป็นคำถามที่ยอดฮิตอยากถามมากที่สุดก็คือการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภที่เราไปเกี่ยวพันในชีวิตประจำวันทั้งหมดนั่นเองก็ติดตามได้ในคลิปนี้ครับ ผู้ที่เกิดราศีธนูดูจากด้านล่างสีส้มนี้ลัคนาธนูทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีธนูตรงนี้เนาะเรามาเริ่มต้นกันที่ ดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวกันก่อนนะครับ ดาวพฤหัสบดีขณะนี้โคจรอยู่ในเรือนปัตตนิเล็งราศีเกิดและลัคนากำเนิดได้เกณฑ์พฤหัสนะครับหมายความว่าดาวพฤหัสบดีเล็งลัคเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่ดีแต่มันเป็นประด้วยอ่อนกำลังคือหมายถึงได้ดีแต่ไม่เต็มร้อยนะครับพูดง่ายๆแต่ว่าได้ดีค่อนข้างมากเลยนะครับก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเปรียบเทียบประมาณนะอันนี้ คือต้องบอกก่อนว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วแต่คนจะให้กี่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้บางคนอาจจะบอกว่าแปดสิบ บางคนอาจจะบอกว่า ได้หกสิบห้าแล้วแต่ครับแต่ว่าผมให้ประมาณเจ็ดสิบเนาะเอากลางๆแบบ stable นิดนึงไม่ ไม่มากเกินไปหรือไม่น้อยจนเกินไปนะครับเอาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ได้ประมาณนี้ครับไม่เกินนี้อืมผมให้ประมาณไม่เกินนี้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดาวพฤหัสบดีเล็งลัคเนี่ยก็เป็นเกณฑ์ที่ดีแต่ว่ามันกลุ่มกับดาวเกตในเดือนนี้นะครับก็เอาไปว่ามีความวุ่นวายนิดหนึ่งเกี่ยวกับคู่ครองและดาวประจำตัวไปตกในตำแหน่งคู่ครองเป็นประเนี่ยมันมี คือทุกคนน่ะถ้าได้ดาวประ ประจำตัวไปเป็นประเนี่ยมันจะหมายถึงอ่อนกำลังอยู่ในเรือนคู่คู่นี่หมายถึงไม่ได้หมายถึงคู่ครองอย่างเดียวนะคู่นี่หมายถึงเป็นคู่อะทุกอย่างที่เป็นคู่คู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณีคู่ค้าคู่ลงทุนนะครับแล้วก็รวมถึงคู่ศัตรูได้ด้วยนะครับถ้าสัมพันธ์หลายจะเป็นคู่ศัตรูเช่น ถ้าใครดาวพฤหัสบดีอยู่ในพื้นดวงชะตาอยู่ในเรือนวินาศอยู่ในเรือนอริอยู่ในเรือนมรณะแล้วไปอยู่ในเรือนปัตตนิจรมาตรงเนี้ย อย่างเช่นสมมติว่าใครเกิดช่วงประมาณ ปีกุลนะครับปี มะเสง ปี มะแม่ นะครับมะเมียมะแม่นะครับหมายถึงว่ามะเสงมะเมียมะแม่ประมาณนี้นะครับเนี่ยแล้วดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในตำแหน่งเนี้ยในในตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยมันจะให้โทษนะครับก็เรียกว่าเอาวินาศไปลงเรือนปัตตนิเอามรณะไปลงเรือนปัตตนิและเอาอริมาลงปัตตนิก็จะบ้าครับนั่นจึงหมายถึงคนเหล่านี้มักจะมีปัญหาเรื่องของความรักต่อให้ดาวพฤหัสบดีอยู่ตรงตำแหน่งนี้ก็ไม่ได้แปลว่าจะดีสำหรับคนเหล่านี้นะครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเสียมากจนเกินไปแต่ก็มีเรื่องเสียแน่นอนอะพูดง่ายๆอย่างที่บอกไปใครเกิดปีกุลเกิดปีมะเสงมะเมียมะแม่เนี่ยพวกเนี้ยจะโดนความรักหมดเลยครับแต่ความรักเนี้ยจะไม่ได้ร้ายจนเกินไปแต่ก็ร้ายอยู่ดีนะครับมีข้อเสียนะอันนี้ไม่ได้พูดให้ตกใจแต่พูดให้ตระหนัก เตรียมตัวรับมือนะครับตามจริงมันเข้ามาแล้วนะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี่จนจะเดือนสิงหาแล้วเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีว่ามันเข้ามาระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันจะ อยู่ไปถึง ประมาณกลางปีหน้าดังนั้นเนี่ยก็ยังต้องระมัดระวังต่อไปอีกนะครับทีนี้ คนที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้ก็จะดีนะครับก็แค่มีความวุ่นวายในเดือนนี้เล็กๆน้อยๆวุ่นวายที่นี่หมายถึงร้อนอกร้อนใจมีความแบบ เหมือนงอนงอกันเล็กๆน้อยๆประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากมายมีเรื่องให้ต้อง ไม่พอใจบ้างมีเรื่องให้ จะเรียกว่าโกรธเคืองก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่เรียกว่าเหมือนกับมีเรื่องน้อยใจมีเรื่องที่แบบไม่เข้าใจกันบ้างมีเรื่องที่แบบว่า เหมือนกับมันเป็น เรื่องที่มันไม่ดีแต่ไม่ดีไม่ได้ดีอะไรมากจนเกินไปแค่แบบเล็กๆน้อยๆแบบงอนกันเออประมาณนั้นแหละไม่ต่างไม่ต่างจากนั้นหรอกนะครับเอาประมาณนั้นแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจเนาะเอออาจจะมีการงอนง้อกันหน่อยแต่คนที่เกิดปีนักษัตริย์ที่เมื่อกี้ผมบอกไปอ่ะพวกนั้นน่ะจะค่อนข้างมีปัญหาหน่อยดังนั้นเนี่ยก็ต้องแก้นะครับตระหนักแก้ถามว่าแก้ด้วยวิธีไหนพระหัสบดีคือการเรียนรู้เข้าใจเขาให้มากเข้าใจเราให้มากเข้าใจตัวเองด้วยนะเพราะมันเป็นดาวประจำตัวเข้าใจตัวเองเข้าใจเขาแล้วจะทำให้ทุกอย่างอ่ะมัน balance ได้ถูกคือวิธีการแก้เราอ่ะก็คือการตระหนักรู้กับการ ความสัมพันธ์ของเราทั้งสองความสัมพันธ์ของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันครับไม่มีสูตรตายตัว มันอาจจะตั้งชั่งสักหนึ่งกรัมอันนี้อีกหนึ่งกรัมมาเป็นสองกรัมแต่บางคนอาจจะสองกรัมกับหนึ่งกรัมมารวมกันเป็นสามกรัมมันไม่เท่ากันครับเหมือนกับการปรุงอาหารน่ะคนเราสูตรเหมือนกันหมดแต่การใส่ การปรุงของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันเช่นสูตรว่าผัดกะเพราต้องใส่ ผัดกะเพราหมูใส่หมูใส่พริกใช่ไหมใส่กระเทียมใส่ น้ำปลาใส่ซอสซีอิ๊วนะครับใส่เอ่อ อะไรอะ ใบกะเพราถูกไหมใส่น้ำตาลบางคนไม่ใส่อย่างเงี้ยเห็นไหม รสชาติมันก็จะไม่ไม่เหมือนกันต่อให้กะเพราเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันก็จะปารสชาติไม่เหมือนกันนี่ก็เหมือนกันการที่เราปรุงรสความรักเนี่ยมันก็เหมือนกันไม่เหมือนกันครับดังนั้นกรุณาทำความเข้าใจได้ว่าเราก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวของคุณเองเพราะคุณรู้ดีที่สุดเพราะคุณเป็นคนตัดสินใจและทำเนี่ยครึ่งหนึ่งแต่อีกครึ่งหนึ่งเราก็คงไม่รู้หรอกครับว่าเขาอะต้องการอะไรยังไงแต่บางคนเรียนรู้กันก็จะเข้าใจถ้าเรียนรู้กันจะเข้าใจก็จะแก้ได้หาวิธีการแก้ไปมีวิธีการแก้อยู่ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่อยู่ในนักษัตริย์ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ วิธีการแก้เดียวมีอย่างเดียวคือการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเข้าใจเขามากขึ้นก็ปล่อยวางได้มากขึ้นก็หาทางแก้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ได้หมายถึงให้เราอ่ะไปตามใจเขาซะหมดนะครับไม่ใช่แต่หมายถึงให้เรียนรู้ระหว่างกลาง ว่าจุดที่มันมีปัญหาขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรควรจะแก้อย่างไรนะครับ แต่ถ้าเผื่อเราต้องปรับอยู่ฝ่ายเดียวแต่เขาไม่เคยปรับอะไรเลยและไม่คิดที่จะปรับด้วยอันเนี้ยมันก็คงไม่ใช่เนื้อคู่นะครับก็คงจะเป็นคู่ผ่านๆเพราะว่าเอ้า แล้วมันจะอยู่ด้วยกันได้ไงในเมื่อคนหนึ่งปรับอยู่ตอยู่ตลอดเวลามันก็เหนื่อยเนาะแต่อีกคนหนึ่งไม่ปรับอะไรเลยฉันจะเอาให้ได้ดั่งใจอย่างเดียวมันก็สบายไปไหมเออมันก็ไม่มีใครอยู่ด้วยได้หรอกดังนั้นเนี่ยเนี่ยมันพฤติกรรมมันบอกได้อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องดูดวงไม่ต้องอะไรเลยแล้วก็รู้อยู่แล้วมันก็ make sense อยู่แล้วถูกป่ะครับอะไรประมาณนี้เนาะโอเคเรามาดูเรื่องของการงานในเดือนนี้บ้างเดือนสิงหาคม การงานของคุณเนี่ยคือดาวพุธดาวพุธย้ายวันที่สามสิงหาคมหกแปด กับวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมหกแปดตอนแรกย้ายเข้าสู่กรกฎ กัมมมรณะกัมมรณะตกงานย้ายงานเปลี่ยนงานอ่ะ no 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 ขออภัย ตก ย้ายงานเปลี่ยนงานเออย้ายงานเปลี่ยนงานนะครับย้ายงานเปลี่ยนงานอ๋อมีเกณฑ์ด้วยนะวินาศไปกัมมะ ตกงานย้ายงานเปลี่ยนงานได้ตกงานด้วยครับ เป็นมหาจักรวิ่งเต้นแก้ได้มันยังมีตัวช่วยยังไม่ถือว่าตกงานซะร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับแต่ให้เราอะ รู้ไว้ว่า มันมีเกณฑ์ที่เขาจะมีคนปลดพนักงานออกหรือ เราตัวเราอาจจะมีสิทธิ์ถูกไล่ออกหรือมีสิทธิ์จะออกจากงานได้ด้วยวิธีต่างๆไม่ไม่เลือกวิธีครับออกได้หมดแหละทุกวิธีแต่มันมีความเสี่ยงที่จะออกอยู่แต่มันสามารถแก้ได้คำว่าแก้ยังไงอังคารเป็นมหาจักรคือการกระทำและวิ่งเต้นเพราะเป็นมหาจักรการวิ่งเต้นเนี้ยจะทำให้เรารอดแต่วิ่งเต้นในที่นี้มันก็พูดยากอยู่ว่ามันต้องแก้ยังไงเพราะเราไม่รู้ไงว่าเราอะ มีศักยภาพแบบไหนแล้วก็เขาจะปลดเราเพราะเรื่องอะไรอันนี้เราไม่รู้ไงครับมันต้องไปรู้ก่อนว่าเรื่องนั้นเรื่องอะไรเราถึงจะได้แก้ได้ถูกจุดถ้าแก้แบบสเปะสปะ มันก็แก้ไม่ถูกอ่ะเหมือนกับเงื่อนมันผูกกันแล้วเราไปแก้ผิดวิธีมันก็แก้ไม่ได้อยู่ดีอ่ะมันก็ยิ่งแก้ยิ่งพันยิ่งยุ่งอะนะครับถูกปะดังนั้นเราต้องรู้เรื่องก่อนมันแก้ไม่ได้ตอนนี้มันบอกไม่ได้ว่ามันต้องแก้ยังไงเพราะว่า บอกได้แค่อย่างเดียวว่าวิธีการแก้คือการต้องวิ่งเต้นอย่าอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเท่ากับปลิวนะครับถ้าไม่อยากปลิว ก็ต้องวิ่งวิ่งในที่นี้ไม่ใช่วิ่งหาเรื่องนะครับวิ่งยิ่งหาเรื่องมาสุมหัวตัวเองก็ไม่ใช่นะมันก็ต้องหมายถึงวิ่งเพื่อจะแก้ไขวิ่งเพื่อที่จะ ทำอะไรให้มันดีขึ้นแต่บางทีอะครับยิ่งทำก็ยิ่งยุ่งก็มีอ่าบางคนบางคือมัน มันบอกไม่ถูกมันเหมือนกับคนบางคนไม่ไม่รู้อะไรเลยอะครับเหมือนกับว่ามันเหมือนกับหนูติดจั่นน่ะเข้าใจปะคือเหมือนกับว่าเช่นสมมติเรากำลัง เอ่อจับสัตว์ตัวหนึ่งแล้วมันอยู่ใน อ่ะเหมือนปลาอยู่ใน ข้องอะครับมันก็จะดิ้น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 ถูกปะดิ้นเพื่อเอาตัวรอดดิ้นเพื่อให้ตัวเองหลุดออกจากตรงนั้นหรือแหอย่างเงี้ยครับมันก็จะดิ้นไป แต่ถามว่าดิ้นแล้วมันมันออกได้ไหมก็ไม่ได้เหมือนเรา ตกเบ็ดนะครับเออเอาเหยื่อไปล่อปลามันกินเบ็ดมันก็ดึงให้ ดึงให้ตัวเองออกจากเบ็ดนะครับแต่ยิ่งโอ้โห ยิ่งดึงก็ยิ่งเจ็บ มันก็ยิ่งเออ เจ็บเข้าไปใหญ่อะเออเอาเป็นว่า ผมไม่ชอบเลยกับกับการตกปลาคือมันรู้สึกเหมือนทรมานสัตว์นะนะครับคือแล้วแต่คนเนาะอันนี้คนคนที่หากินเนี่ยผมก็เข้าใจอยู่ว่าการหากินคือต้องทำเพื่อให้ตัวเองอยู่ปากอยู่รอด เขาเรียกว่าปากท้องอิ่มอยู่รอด แต่ถ้าทำเพื่ออยู่รอดเฉยๆมันก็พอเข้าใจได้แต่ถ้าทำเพื่อแค่แบบสนุกแบบงานอดิเรกอะไรแบบนี้ผมรู้สึกว่ามัน มันมันเบียดเบียนสัตว์นะครับเออ บางคนอาจจะว่าโอ้โลกสวยเนาะขนาดกิน กินสัตว์ แล้วเขาไม่ต้องฆ่าหรอเข้าใจครับ เขาก็บอกแล้วไงว่าฆ่าเพื่อกินไม่ใช่ว่าฆ่าเพื่อเอามาทำเป็นงานอดิเรกหรือทำเพื่องานยามว่างความชอบส่วนตัวอะไรแบบนั้นน่ะอันนั้นมันคือการเบียดเบียนสัตว์มันคนละเรื่องกันนะครับการกินเพื่อประทังชีวิตมันคนละเรื่องกับเรื่องของการ เบียดเบียนสัตว์เนาะมันคนละแบบนะครับผมกำลังพูดคนละเรื่องอย่าเอามาปนกันนะครับ การกินเพื่ออยู่รอดก็คือเพื่ออยู่รอดมันเป็นจะมันคือความจำเป็นแต่สิ่งที่ทำเพื่องานอดิเรกไม่ใช่ความจำเป็นนะครับอันนี้ต้องแยกให้ออกเนาะ นั่นแหละก็ไม่ควรนะครับ ประมาณนี้แต่ถ้าทำเป็นอาชีพผมก็เข้าใจได้แต่ก็ เห็นแล้วมันก็หดหู่ใจอ่ะเออนั่นแหละประมาณนั้น ถ้าถ้าเลี่ยงได้ก็ก็เลี่ยงดีกว่าเพราะว่าเราไม่ใช่ไม่ใช่อาชีพคน อืมพูดไปก็ไม่ดีเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งคือ YouTube เนาะเซ็นเซอร์ไม่ค่อยดีเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเราก็ไม่ใช่ ทำหน้าที่นั้นน่ะเข้าใจป่ะครับทำหน้าที่ที่เป็นเพชฌฆาตอ่ะมันก็ไม่ใช่ถูกปะอืม เราก็ไม่ไม่ควรดีกว่านะครับ อย่างน้อย ก็อย่างอาจารย์เบียร์พูดอ่ะก็เออเข้าใจได้เลยว่า คือแกแกพูดได้ดีนะว่าถ้าเราไม่รู้ไม่เห็นเราก็ไม่คิดว่าเขาจะ ทำมาเพื่อเราอ่ะก็ไม่บาปหรอกเพราะว่าก็สัตว์มันก็ตายอยู่แล้วอ่ะเออมันก็ไม่เป็นไรเราก็ไปซื้อมาถูกปะอย่างเขียงหมูอย่างเงี้ยมันก็เป็นเนื้อหมูมาแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นตัวถูกปะมันก็ไม่ได้แบบเขาไม่ได้เอ่อ ทำเพื่อเราเท่านั้นก็ไม่ใช่ไงเราก็ไม่ได้บาปอะไรเพราะว่าเรา เราก็ไปซื้อสิ่งที่มันตายอยู่แล้วอ่ะมาทำอาหารก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ถูกปะอืมดังนั้นเนี่ยเออแกพูดได้ดีมากแกพูดได้เข้าใจได้เคลียร์มากเลยแต่ก่อนเราก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะ เราต้องไปกินเจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ตามจริงอ๋อโอเคมันจะมีมีส่วนส่วนอยู่ว่าเรารู้เห็นหรือเปล่าถ้าเราไม่รู้เห็นเราเห็นมันตายแล้วเราไปซื้อไม่เป็นไรไม่บาปนะครับเพราะว่าเอาก็ก็สัตว์ตายแล้วกินได้ไม่เป็นไรนี่เนาะอืมนั่นแหละประมาณนั้นแล้วเราไม่ได้เป็นคนฆ่าด้วยดังนั้นเนี่ยก็ไม่เป็นไรไงถูกปะ อ่ะตกลงต่อทีนี้เราไปดูการงานการเงินครับเป็นยังไงการเงินเป็นดาวเสาร์ตกเรือนมีนพันธุดีมากเลยกระดุมพระพันธุแต่มันจะถอยหลังแล้ววันที่ยี่สิบสามสิงหาคมหกแปดเนาะเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปทำคลิปให้เดี๋ยวติดตามกันนะครับแล้วก็ใครอยากรู้ก่อนปรึกษาโดยส่วนตัวมีค่าครูนะครับก็จะได้รู้ก่อนเลยว่าดาวเสาร์ถอยกี่วันกี่เดือนแล้วก็ อยู่ตำแหน่งเนี้ยจะมีข้อดียังไงข้อเสียยังไงและตัวฉันดาวเสาร์ถอยมันจะได้รับผลอย่างไรก็ไปติดตามได้ดาวเสาร์ถอยร้ายแน่นอนครับแต่มันก็มีเรื่องดีด้วยนะครับเพราะอยู่ในเรือนภพที่ดีแล้วก็จุ กุมกับดาวราหูด้วยแต่อยู่ตำแหน่งนี้ไม่ได้แปลว่าดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ การเงินประตกเดือนสาชาจะได้เงินจากสังคมเอาเฉพาะเดือนนี้นะผมทายเฉพาะเดือนนี้จะได้ เงินจากสังคมกระดุมพระสาชาเล็งกับดาว อาทิตย์กับดาวพุธอาทิตย์เจอกับดาวเสาร์ร้อนอกร้อนใจเรื่องการเงินนะครับอาจจะมีเรื่องการหยิบยืมเงินกับเพื่อนหรือการทำกู้ยืมสัญญาใดๆนะครับแต่ผมแนะนำว่าอย่าดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าทำแล้วเนี่ยเตรียมตัวเลย หลอกโดนหลอกโดนโกงอาทิตย์เล็งราหูโดนหลอกโดนโกงนะครับดาวพุธราหูเดี๋ยวดาวพุธเข้ามานี่นี่นี่ยี่สิบห้าสิงหาคมคดีความจะมาแปลว่าถ้าเราหยิบยืมเงินเนี่ยมันจะมีปัญหากันแล้ว ฟ้องร้องคดีความตามมาด้วยนะอืมไม่ว่าเราฟ้องเขาหรือเขาฟ้องเราก็ไม่ดีทั้งนั้นนะครับถูกปะดังนั้นเนี่ยก็อย่าดีกว่าหรือเราทำใจว่าโอเค เงินจำนวนนั้นถ้าเราไม่ได้คืนเราจะไม่เดือดร้อนเราจะไม่ฟ้องเขาเราจะไม่อะไร อันนี้โอเคอย่างเช่นเขายืมพันหนึ่งโอเคเสียเงินพันหนึ่งช่างมันเถอะฟ้องไปก็ไม่ได้อะไรหรอกอ่ะก็แล้วไป แต่เรารู้ตัวอยู่แล้วนะว่าเรายอมรับได้มันก็จะเป็นบุญมันก็จะไม่เป็นบาปนะครับถ้าเราคิดว่าเราจะไม่เอาคืน หนึ่งพัน บาทนั่นนะเราให้เพื่อนยืมไปนะครับยืมคือยืมเหมือนให้นั่นแหละประมาณนั้น จบมันก็จบไปเลยนะครับเขาจะคืนไม่คืนแล้วแต่เขาไม่ต้องไปอาฆาตเขาไม่ต้องไปคิดว่าโอ้ยืมไปแล้วไม่คืนอย่างเงี้ยครับไม่ต้องคิดอย่างนั้นเพราะถ้าคิดอย่างนั้นไม่ต้องให้เพราะว่าให้ไปแล้วก็เดือดร้อนคนธนูเนี่ยระวังนี่ดี ดาวพฤหัสบดีดาวเป็นดาวประจำตัวเนี่ยใจอ่อนเป็นอันดับสองของสิบสองราศีเนี่ยคนใจอ่อนอันดับแรกคือราศีมีนเรามาคือราศีธนูเห็นกระคุณธรรมเกินไปก็อาจจะทำให้ตัวเองเนี่ยตกอยู่ในที่นั่งลำบากได้นะระวังนะครับหลายคนไม่ตระหนักเลยว่าการช่วยเหลือผู้อื่นอาจเป็นภัยสำหรับตัวได้ด้วยเพราะยุคนี้เป็นยุคที่ทำคุณคนมันขึ้นยากครับไม่ได้ว่ามันไม่ขึ้นนะเพราะมันอาจจะยังมีคนที่ดีอยู่ก็มีแต่ทำคุณคนนี้มันยากมากๆเลย เพราะอะไร มันไกลศาสนา คนทุกวันนี้มันไกลศาสนากัน บางคนเนี่ยเหมือนจะมีศาสนาเนาะเหมือนกับว่าเออน้อมนำมาใส่ใจแต่เหมือนไม่มีอ่ะคือพูดง่ายๆว่ามีแต่ปากมือถือสากปากถือศีลหรือมือถือสากปากคาบคัมภีร์คือพูดง่ายๆว่า ปากเนี่ยมีแต่ อะไรอะ สิ่งดีๆพูดในเรื่องศีลเรื่องธรรมแต่เอาเข้าจริงๆทำไม่ได้หรือไม่ทำอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นประเภทเนี้ยเยอะแยะมากมายนะครับมีกรณีก่อนหน้านี้แล้วที่โดนจับขังคุกไปแล้วอะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นแม่พระเจบุญทำออกหน้าทำใส่กล้องแต่สุดท้ายมันไม่ใช่คนละเรื่องที่เขามาเล่าให้ฟังกันเนี่ยไอ้ผมก็ไม่รู้ความจริงนะแต่เขาเล่ากันมาแบบนี้เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์หมายถึงไม่ได้เป็นคนที่เสียหายเราจึงไม่รู้หรอกแต่เราได้ยินมาแบบนี้มันมีกรณีนี้ด้วยดังนั้นเนี่ยก็รับระวังและบางทีเห็นว่าเป็นพ่อพระแม่พระเนี่ยดูดีๆว่าเขาอ่ะจริงหรือเปล่าหรือแค่เสแสร้งออกกล้องเฉยๆนะครับพวกอินฟูทั้งหลายเนี่ยก็ดูดีๆนะครับอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปโดนหลอกเขาง่ายๆนะเออแล้วก็ตัวเองก็ชีช้ำเองอ่ะพูดง่ายๆการงานการเงินความรักเป็นอย่างไรความรักก็เมื่อกี้บอกไปแล้วว่า จะต้องไปอ่อนกำลังในเดือนเขาก็ต้องยอมเขาหน่อยนะครับแต่ว่าก็จะมีความสงบสุขดีแต่เดือนนี้อาจจะมีความงอนง้อกันเล็กน้อยเราจะต้องไปง้อเขาเพราะว่ามีดาวเกตวุ่นวายเรื่องความรักนะครับก็เอาเป็นว่าง้อหน่อยก็เดี๋ยวก็ความรักก็ดีก็หวานชื่นดีนะครับยอมยอมบ้างเพื่อความหมายว่าถ้าเรายังอยากมีเขาในชีวิตก็ต้องยอมง้อเขาไปก่อนนะครับ ก็เอาเป็นว่าจังหวะนี้คือเราเสียเปรียบนิดหน่อยแต่เราก็จะได้ผลดีตอบแทนกลับมานะครับต่อไปเรื่องของสุขภาพ สุขภาพของเราคือดาวจันทร์ปีนี้ได้อรินะครับดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังหนึ่งปีนี้ตั้งแต่สงกรานต์สิบห้า เมษาคุณดูสิตั้งแต่สิบห้าเมษามามีปัญหาเยอะแยะเลยครับ เรื่องของนายกยกแรกคือนายกโดนก่อนเพื่อนเลยครับเพราะว่ามันแม่นจริงๆคือดาวอาทิตย์เป็นโลกาวินาศในปีนี้ผู้นำหนึ่งเดียวอาทิตย์คือหนึ่งเดียวในประเทศนี้มีนายกนั่งตอนเนี้ยอยู่คนเดียวก็คือ อ่า นายกอิงใช่ไหมก็โดนไปละนะครับ หยุด หยุดการปฏิบัติงานไปนะครับเพราะว่ามีปัญหากับ ประเทศเพื่อนบ้านนะครับกับคนตรงข้ามที่ใส่ร้ายใส่ความมาอืมนั่นแหละแล้วก็ไปยุ่งเกี่ยวกับเขาด้วยก็เลยโดนปัญหาตรงนี้มานี่คือหนึ่ง สองคือ สีกากอบที่เป็นระดับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับ พระ ชื่อเสียงดังทั้งหลายแล้วก็มีตำแหน่งสูงทั้งหลายอันนี้เป็นดาวอาทิตย์ทั้งนั้นเลยครับคือพูดง่ายว่าคนที่โดดเด่นเนี่ยจะโดนเตรียมตัวคนต่อรายต่อไปคือราชการผมบอกไว้ก่อนนะเตรียมตัวล่วงหน้าเลยนะคนไหนที่เป็นราชการแล้วทำผิดไว้เนี่ยเตรียมตัวจะโดนแฉนะครับจะเหมือนกับ สงฆ์เลยไม่ต่างกันดังนั้นเนี่ยเตรียมตัวนะครับรับรองว่ามาแน่ๆปีนี้แหละนะครับ เอ่อค่อมไปถึงปีหน้านะครับก็เอาเป็นว่าจะออกหวยออกเมื่อไหร่ก็ว่ากันไปแต่ออกแน่นอนเชื่อรับรองนะครับเพราะมันแปดปีมีครั้งหนึ่งยังไงก็ต้องมีไม่ต้องออกปีนี้แหละนะครับก็เอาเป็นว่าระมัดระวังตัวระมัดระวังกันให้ดีก็แล้วกันนะครับคนมีชื่อเสียงข้าราชการตัวดีเลยราชการบ่าแข็งทั้งหลายนะครับที่เคยทำผิดปกปิดเอาไว้เนี่ยเตรียมตัวโดนแฉโดนลากไส้ครับเหมือนคล้ายๆกับวงการสงฆ์ไม่มีผิดเลยนะครับเดี๋ยวรอดูว่าจริงไม่จริงดาราเนี่ยด้วยเนี่ยก็อาจจะมีนะครับเพราะว่าดาราก็คือชื่อเสียงเหมือนกันคนมีชื่อเสียงทั้งหลายโดนหมดเลยครับเตรียมตัว เพราะว่าศาสตร์นี้มันแม่นจริงนะครับแม่นมากๆบอกเลยเพราะมันเป็นโลกาวินาศแปลว่าคนส่วนใหญ่มันก็ต้องโดนหมดละเออนะครับต่อไปดาว พระนายกโดนไปแล้วไงมัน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 การันตีแล้วว่ามันมันตรงมากเลยเพราะเกิดหลังเมษาด้วยนะครับ เออแล้วดาวกาลกินีเป็นดวงเมืองด้วยนะอาทิตย์เนี่ยดังนั้นเนี่ยดังใหญ่กว่าเพื่อนเลย คือแบบ วง คือหลายๆวงการน่ะ คือใหญ่โตเลยแหละเอออย่างที่เราเห็นวงการสงฆ์ต่อไปการ สุขภาพสุขภาพ ดาวจันทร์เป็นอริก็คือระวังเรื่องของสุขภาพทั้งหมดนะครับ ก็ก็เอาเป็นว่ารักษาตัวดีๆดูแลตัวเองดีๆแล้วก็ ออกกำลังกายมากๆหน่อยนะครับก็จะแก้ได้นะเหนื่อยๆต้องเหนื่อยถ้าไม่เหนื่อยไม่แก้นะครับเหนื่อยแล้วจะแก้ต่อไปสุดท้ายคือโชคลาภ เป็นดาวศุกร์ไปตกเดือนมรณะเออไม่มีโชคลาภไม่ต้องหวังหรอกยี่สิบสองสิงหาคมไปแล้วไม่ต้องหวังนะครับ หวังได้แค่เฉพาะต้นถึงกลางเดือนเท่านั้นแต่ปลายเดือนไม่ต้องหวังเพราะมันไม่มีนะครับเห็นไหมมรณะเสียหายผิดพลาดบางคนบอกว่าราชาโชคไงไปรอมรดกนะครับใครไม่มีมรดกก็ไม่ได้ก็จบก็แค่นั้นแหละนะครับอ่ะมีอย่างหนึ่งลาภผลจากการเดินทางไกลจากต่างถิ่นต่างแดนไปตรงนั้นครับก็เกี่ยวพันกับตรงนั้นจะได้ลาภได้ผลเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ